ฉันมาช่วยแล้ว ย่า เยอะ นั่นมันตัวอะไรนะ จัดการมันเร็วพวกเราเยอะ เยอะ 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 เยอะ
เยอะ เยอะเอาลูกมันมากินซะแก ไปพื้นไปซะแก
เย่ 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 เอาไปกิน ย่า ตายให้หมดซะพวกแก ย่า ย่า
เยอะ
ฮะ
เอาไป
ฉันขอยืมหน่อยนะ เยอะ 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 เยอะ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 อ้อ อ้อ นี่แก โอ้ย แกคิดว่าแกกำลังทำอะไรอยู่ หนีเร็วนักนะแก เยอะ เยอะเอาไปกิน มองฉันทำไมเยอะ เยอะ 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 เขาเป็นอะไรของเขา
ฮะ ดูเหมือนเจ้าสวรรค์จะมาแล้ว
เอ้ยอย่า เย้ย อย่า เอ้ย
หวัดดีสวาน นี่นายเป็นอะไรบ้างไหม
อย่า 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 ฉันก็สาบานเลยว่าเขาไม่มีสมอง
กลางโลกย่า อี เอ้ย เขาพลังเยอะมาก
หลีกไปเดี๋ยวฉันจัดการเอง
อ้ายมาแล้วอ้ายมาแล้ว พวกยูเป็นไรไหม ยูเป็นไรไหม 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 ยูเป็นไรไหม
แกโดนขยี้แน่
ฮะ ฮะ แน่จริงก็เข้ามา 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 เชื่อฟังซะ ฟังซะ อย่า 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 สงครามจะจบวันนี้ละ จบวันนี้ละ มาเร็วพวกเรา
ดูเหมือนพวกไททันจะมาตามแผนของฉันแล้ว เธอหยุดทำงานได้แล้ว เดี๋ยวฉันจัดการเองหลังจากนี้ ถ้างั้นเริ่มกันเลย
นั่นมันอะไรนะ กางโล่เร็วๆ
เข้ามา กางโล่
ว้าว
นั่นมันจีแมนเหรอ เขาดูเปลี่ยนไปตั้งแต่เราจัดการเขาไปครั้งนั้น ทำไมล่ะ ฐาน เขากำลังไปที่ฐาน เขากำลังใช้พรรคพวกและอัปเกรดล่าสุดของตัวเอง เพื่อที่จะไปที่ฐานของพวกเรา
Because he knows we'll have to chase him anyway. I don't know how.
ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไง แต่ต้องหยุดเขาให้ได้ เดี๋ยวนี้